ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องโลกหน้า โลกหน้าหมายถึงอะไร คำว่าโลกหน้ามีความหมายสองประการคือ 1. ชีวิตหลังความตาย 2. สถานที่สถิตของชีวิตหลังความตาย 1. ชีวิตหลังความตายหมายความว่าคนเรารวมทั้งสัตว์โลกทั้งปวงเมื่อตายแล้วไม่สูญหมด จะสูญสิ้นก็เฉพาะร่างกายซึ่งถูกเผา เมื่อถูกฝังลงดินเท่านั้นส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในกายมนุษย์ละเอียด ซึ่งเคลื่อนออกมาจากร่างกายมนุษย์หยาบในขณะที่คนเรากำลังจะสิ้นชีวิตนั่นเอง ตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่จะต้องไปบังเกิดมีชีวิตใหม่ในภพภูมิใหม่ ซึ่งมีศัพท์ทางธรรมว่าปรโลกหรือปรภพต่อไปอีก ดังนั้นชีวิตหลังความตายจึงมีอีกอย่างแน่นอน ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่าคติหรือแนวทางในปรโลกของสัตว์โลกทั้งหลาย มีอยู่สองคติคือ สุคติกับทุคติ สุคติหมายถึงสถานที่ไปเกิดเป็นแบบการดำเนินชีวิตที่ดีงามได้แก่ 1. มนุษย์โลก โลกมนุษย์ 2. เทวโลก โลกสวรรค์ 3. พรหมโลก โลกของพระพรหม ทุคติหมายถึงสถานที่ที่ไปเกิดหรือแบบการดำเนินชีวิตที่มีแต่ความทุกข์ทรมานได้แก่นรก ดิรัจฉาน เปรต อสุรกาย จากเรื่องกฎแห่งกรรมย่อมกล่าวได้ว่า ผู้ทำกรรมดีหรือสั่งสมบุญไว้มากย่อมไปสู่สุคติ แต่จะเป็นสุคติระดับใดนั้นย่อมขึ้นอยู่กับปริมาณของบุญที่สั่งสมไว้ก่อนละโลกนี้ เช่น ถ้าสั่งสมบุญไว้มากกว่าบาป แต่ยังไม่มากพอที่จะไปบังเกิดในพรหมโลก ทว่ามากพอที่จะบังเกิดเป็นเทวดาในเทวโลก ก็จะได้เสวยสุขอยู่บนสวรรค์ เป็นเวลานานแสนนาน ถ้าบุญยังไม่มากพอที่จะไปบังเกิดในเทวโลก ก็จะได้บังเกิดเป็นคนในมนุษย์โลกอีกเป็นต้น ส่วนผู้ที่ทำกรรมชั่วสั่งสมบาปไว้มากย่อมไปสู่ทุคติ แต่ถ้าเป็นทุคติระดับใดก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของบาปที่เขาสั่งสมไว้ก่อนละโลกนี้ไปนั่นเอง เช่นบางคนที่ประพฤติผิดศีลเป็นประจำ ย่อมตกนรกอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าปริมาณของบาปที่สั่งสมไว้ยังไม่มากพอที่จะต้องไปบังเกิดในนรก เขาก็อาจจะไปบังเกิดเป็นเปรต อสุรกาย หรือดิรัจฉานเป็นต้น 2. สถานที่สถิตของชีวิตหลังความตาย เป็นธรรมดาของธรรมชาติว่า เมื่อมีชีวิตเกิดขึ้น ก็จำเป็นต้องมีสถานที่สำหรับอยู่อาศัยรองรับ เช่น เมื่อมีต้นหญ้าเกิดขึ้นก็ต้องมีพื้นที่รองรับ เมื่อมีสังขารโลกและสัตว์โลก ก็จำเป็นต้องมีโอกาสโลกเป็นสถานที่รองรับ ด้วยเหตุที่คนเราทุกคนยังมีกิเลสอยู่ ปุถุชนทั้งหลายย่อมจะทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว คือทำทั้งบุญและบาปปนเปกันไป จะต่างกันก็แต่เพียงว่าใครทำบุญมากกว่าบาป หรือบาปมากกว่าบุญ สำหรับการออกผลของกรรมนั้นโดยทั่วไปแล้ว ผู้ใดที่สั่งสมบาปไว้มากกว่าบุญ ครั้นเมื่อละโลกนี้ไป บาปที่เขาทำให้ก็จะได้โอกาสส่งให้เขาไปสู่สุคติก่อนทันที ส่วนผู้ที่สั่งสมบุญไว้มากกว่าบาป ครั้นเมื่อละโลกนี้ไป บุญที่เขาทำไว้จะได้โอกาสส่งให้เขาไปสู่สุคติก่อนทันที แต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไป เพราะเมื่อเวลาใกล้ตาย ถ้าบุคคลมีจิตเศร้าหมอง ก็จะไปสู่ทุคติก่อน จิตที่ผ่องใสเท่านั้นที่จะมีโอกาสไปสู่สุคติ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในวัตถุปมสูตรว่า เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันหวังได้ เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นอันหวังได้ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าสถานที่สิงสถิตของชีวิตในโลกหน้าเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน อาจเป็นไปได้ทั้งทุคติและสุคติ อยู่กับตัวเราเอง โดยมีเหตุปัจจัยสองประการคือ กรรมที่ทำมาตลอดชีวิตนี้ และสภาวะของจิตก่อนสิ้นลมหายใจ เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าสถานที่สิงสถิตของชีวิตในโลกหน้าเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน อาจเป็นไปได้ทั้งทุคติและสุคติขึ้นอยู่กับตัวเราเอง โดยมีเหตุปัจจัยสองประการคือ กรรมที่ทำมาตลอดชีวิตนี้ และสภาวะของจิตก่อนสิ้นลมหายใจ สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องโลกหน้าก็คือ ความเห็นที่ว่าตายแล้วไม่สูญ ต้องเกิดใหม่อีก เป็นเรื่องสภาพใจของคนดีมีศรัทธามั่นในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด กล่าวคือ ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส ทุกชีวิตเมื่อตายแล้วจะต้องไปเกิดใหม่ มีชีวิตหลังความตายต่อไปอีก จะเกิดเป็นอะไรอยู่ที่ไหนขึ้นอยู่กับกรรมดีหรือกรรมชั่ว บุญหรือบาปที่ตนสั่งสมไว้ขณะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ถ้าสั่งสมบุญไว้มากย่อมไปสู่สุคติ อันได้แก่พรหมโลก โลกสวรรค์ และมนุษย์โลก ถ้าสั่งสมบาปไว้มากย่อมไปสู่ทุคติหรืออบาย อันได้แก่นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอันหาจุดจบมิได้นี้ เป็นกรรมดีและกรรมชั่วของเราเอง ชิงช่วงกันจัดสรรโอกาสให้เรา บุคคลที่ศรัทธามั่นในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ แล้วตั้งใจทำแต่กรรมดี เพื่อสั่งสมบุญกุศลเตรียมไว้ในโลกหน้าอย่างเต็มที่ ชื่อว่ามีความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ และมีความรับผิดชอบต่อการประพฤติปฏิบัติกรรมอย่างเคร่งครัด